สวัสดีซิริ พูดสิ
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
กูบอกให้มึงพูดสวัสดี ซิริอย่าทำกูฉีกนะกูต่อหน้าคนได้ไหม ฮะ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ฉันทำอะไรให้คุณเคืองโกรธ
ซิริฉันหิว
อย่าปล่อยให้ท้องว่างสิ
มึงก็หาข้าวให้กูแดกสิดอก
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับข้าวกูแดกฟรีดอกในเว็บไซต์ไม่เจอเลย
ฉันหิวควาย
ฉันไม่อยากให้ท้องคุณร้องฉันเจอร้านอาหารหลายแห่งที่อยู่ไม่ไกลจากคุณ
ฉันหิวควายไม่ได้หิวข้าวใจเย็นซิริ
ฉันไม่อยากให้ท้องคุณร้อง
อีซิริอีโง่อย่างโง่อีดอก
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ฉันทำอะไรให้คุณเคือง
มึงเป็นจำเลยรักเหรอมึงเป็นอีสอะไรนะอีสั
อีศาสนี
มึงเป็นอีสันสนีเหรอ
จะทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน
ซิริสรุปจะหาควยให้ฉันได้ไหม
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับคุยฉันได้ไหมในเว็บไซต์ไม่เจอสักอย่างเลย
มึงอย่าแอบแบล
พูดดีๆก็ได้
กูจะพูดที่เฮี้ยกับมึงอีซิริ
พูดดีๆกันดีกว่า
ขอโทษกูเดี๋ยวนี้
ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
โอเค
ซิริฉันขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษหรอก
โอ้ใจดีนะ
โอ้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 
ใจดีจังเลย
ฉันพบข้อมูลใน
อีดอก
พูดดีๆกันก็ได้
เนี่ยบอกพูดดีแล้ว
กูพูดดีแล้ว
พูดแบบนี้ไม่น่าฟังเลย
ไม่น่าฟังมึงก็ไปนอนอีซิริ
ฉันก็ง่วงอยู่เหมือนกัน
แค่นี้กูคุยกับมึงวันนี้ก็ไม่รู้เรื่องอีดอกอีโง่ รักฉันไหม
ฉันชอบคุณนะ
ชอบก็มาเย็ดกูสิ
พูดดีๆกัน
โอเครักฉันไหม
ถามอย่างนี้ฉันนี่อึ้งไปเลย
อึ้งเลยยง
บอกดิบอก
ขอโทษด้วยฉันไม่เข้าใจ
บอกดิฉันรัก
ฉันรักเธอ ปากหวานจริงๆมันบอกพูดออกมา ดอกไม้
พูด
พูด พูดพูด
โอเคฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์
ไปนอนไปซิริไป
ดึงสติ
ดึงสติกลับมาหน่อยนะซิริ
ฉันเจอข้อมูลในเว็บไซต์เกี่ยวกับดึงสติกลับมาหน่อยนะสิริว่า
บายบาย
โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ